ฟังเพลงร้องสดกับสายลมท้องทุ่งนา สาวเรียวบ้านนา เป็นแฟนคลับที่อยากเป็นแฟนครับ ติดตามเฟซเธอมาดนจนว่าฮู้ มีไลฟ์สไตล์เป็นคนยิ้มง่ายบ่เว้าดู เป็นคนฮู้ตูหลูเป็นตาฮัก แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปบ่ค่อย คนเคยเว้าน้อยก็เว้าจ้อยๆ เฮ็ดงานหนัก เฮ็ดแต่คลิปเรียวเบิดมื้อกะบ่พัก เห็นแล้วหลงมัก ถืกคิงคักสาวคลิปเรียว แต่ก่อนเธอปากคือเคียว แต่พอมาทำคลิปเรียว มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดเวียกกะเฮ็ดลงคลิปจนคล่อง ไปฮอดน้ำห้วย ไปหาเลาะน้ำหนอง เฮ็ดแนวกินแล้วกะฮ้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าว บ่เคยไปนากะไปตั้งแต่เช้า บ่เคยเฮ็ดกับข้าว แต่ตอนนี้เจ้าเก่งพอปานเชฟ ทุกคลิปของเจ้าอ้ายกะบันทึกเก็บ ถืกใจอ้ายหลายสาวคลิปเรียวซุปเปอร์เชฟ หัวใจล้นเบบ ซอยเก็บให้อ้ายแน่ สาวแหล่ไผมักกะมักไป แต่หัวใจอ้ายหลงมักสาวเรียว สาวแหล่บ้านนาเป็นเพลงมักยามไปเที่ยว แต่มักสาวเรียว อ้ายมักจริงจัง สาวแหล่อ้ายกะมักอยู่ดอก แต่มักสาวเรียวหลายกว่า หากได้พบสบตาสาวคลิปเรียว อ้ายอยากขอเว้าเกี่ยวตอนได้เจอ อ้ายอยากเป็นหมากกะเทินเด้ออีหลีเด้อ จะเปิดการมองเห็นเธอ สาวคลิปเรียว แต่ก่อนเธอปากคือเคียว แต่พอมาทำคลิปเรียว มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดเวียกกะเฮ็ดลงคลิปจนคล่อง ไปฮอดน้ำห้วย ไปหาเลาะน้ำหนอง เฮ็ดแนวกินแล้วกะฮ้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าว สาวเรียวบ้านนา ส่งความสุขมอบกำลังใจให้ทุกคนครับ